อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับก็ ขอความรักความเมตตานะครับจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจงประสบแด่พวกเรานะครับก็ ผมจริงๆแล้วเนี่ยคุยกับ เดินทางกับพี่ซ้อนเนี่ยทริปนี้ทริปแรกที่ไปยาวๆนะก็มีโอกาสได้คุยกันเยอะ
ทำฮาลากอในรถแล้ว
ทำฮอลกอในรถจริงๆแล้วเนี่ยเราดูเหมือนกับเขาเป็นรุ่นใหญ่นะจริงๆอายุต่างกันไม่เยอะหรอกนะแต่เขาเขาพยายามเคลมตัวเองว่าเขาเนี่ยอบรมผมมาตลอดนะผมต้องต้องน้อมรับความคิดเห็นของเขาคำคำพูดของเขาตลอดแต่พอมาดูรู้แล้วมันก็ต่างกันไม่กี่ปีนะประมาณสักสี่ห้าปีเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวนี้ได้มามีโอกาสมาทำงานร่วมกันนะฮะแล้วก็เป็นความสวยงามนะครับเมื่อเช้าเนี่ยนั่งคุยมาเนี่ยตั้งแต่ตีห้าก็ไม่ได้นอนนะฮะได้คุยกันพี่ปรัชญาเอ่ยท่านอาจารย์ ฮารูนนะฮะแล้วก็พี่ซ้อนนะได้อะไรเยอะแยะเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยในรถเนี่ยนะได้ปรับความรู้สึกนะได้จูนอัพได้เข้าใจความรู้สึกว่าเฮ้ยปัญหาแต่ละคนเนี่ยนะเขาก็มีปัญหานะแต่เวลาจริงๆแล้วเวลาคนมองว่าเฮ้ยปัญหามันเยอะนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหามันสามารถ solve ได้ด้วยการแค่จับเข่าคุยกัน นะครับตอนนี้ผมก็ดูว่าเฮ้ยเนี่ยมีโอกาสดีนะครับที่เวลาเรา อยู่ต่างบ้านต่างเมืองกันนะฮะแล้วก็มีโอกาสมาทำงานกันนี่ถ้าไม่ได้มาทำงานให้สภาป่านนี้ก็นอนอ่านหนังสืออยู่กับบ้านเนาะชีวิตก็ไร้ค่านะตอนนี้ก็ถือว่าผมว่ามันเป็นความสวยงามนะครับที่เรามียูมาอัดได้มาทำงานด้วยกันแล้วก็ตอบแทนความดีจริงๆแล้วเราเป็นน่าจะเป็นองค์กรระดับโลกนะจริงๆแล้วเราก็เป็นคนแบบบ้านนอกบ้านนอกนะเนี่ยอยู่ตรงไหนล่ะอยู่จะนะนะอยู่สะเดาเอออยู่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ทำไมเราทำงานได้ระดับโลกทั้งที่เราก็ไม่ได้มีต้นทุนทางธุรกิจอะไรเยอะแยะอันนี้ก็ผมว่าน่าจะเป็นความสวยงามของการทำงานด้วยกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนเรื่องแรกเรื่องที่สองเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปทำงานที่สหกรณ์สัตชนนะก็ไปช่วยเขานะพี่อุมัตเนี่ยนะฮะก็ประชุมทุกศุกร์นะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงฮาลาเกาะเนาะนะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังท่านพยายามนะฮะทุกศุกร์พยายามเตือนกันอ่าสสมาชิกเข้ามาเข้ามาเข้ามาการทำอย่างเงี้ยมันเช็คเรตติ้งหนึ่งนะฮะว่าใคร attend บ้างใครเข้าบ้างร่วมบ้างนะแล้วก็จะมีการสื่อสารกันผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราขาด เรื่องการสื่อสารหรือเรียกว่าระดับ หลายๆฝ่ายนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารฝ่ายปฏิบัติงานฝ่ายสปงฝ่ายที่เป็นเครือข่ายทั้งหมดนะเราก็คิดว่าเขาอยู่ภายใต้เราแต่ณวันนี้เนี่ยเรารู้จริงๆไหมว่าคนที่เขาพร้อมจะร่วมงานกับเรากี่คน เหมือนกับสมาคมการค้าและธุรกิจไทยมุสลิมเนี่ยนะเราเคลมว่าเรามีกรรมการสามสิบคนกรรมการก็ประชุมกันบ่อยนะแต่ว่าเรามีสมาชิกอีกสี่ร้อยคนเนี่ยแต่จริงๆแล้วสมาชิกสี่ร้อยคนเนี่ยพร้อมที่จะเดินกับเราไปถึงสี่สิบคนหรือเปล่ายังไม่รู้เลย นี่นี่คือสิ่งที่น่ากลัวว่าเราเคลมด้วยตัวเลขนะว่าเรามีคนทำงานให้กับเราเยอะแยะแต่คนทำงานจริงๆเนี่ยมันก็ สี่สิบคนสามสิบคนและไอ้สี่สิบคนเนี่ยใส่เกียร์ว่างอีกครึ่งหนึ่งนะฮะจริงๆคนทำงานห้าคนหกคนเจ็ดคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยมองว่าจริงๆเนี่ยมันจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจนะครับแต่เกือบทุกองค์กรเนี่ยทำงานกันห้าหกหกคนเจ็ดคนเกือบทุกองค์กรเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าการเขาเรียกว่าอะไรขยายเครือข่ายยูมาเนี่ยสำคัญมากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องทำระบบ network นะคนนี้เป็นเครือข่ายเห็นไหมระบบของ เอ็ม วี ผมไม่ได้บอกว่า สินค้าเขาดีหรือไม่ดีนะแต่ระบบเขาทำให้คนที่อยู่ภายใต้องค์กรทุกคนเนี่ยก็ต้องกระตือรือร้นทุกคน หัวหน้าเครือข่ายนะ train ลูกน้องลูกน้องกลุ่มนี้ไปดูกลุ่มนั้นแล้วมันก็มาเป็นกลุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมว่าก็ไม่ไม่ไม่น่าเรื่องเสียหายนะครับเอาเรื่องดีๆของ อีกเขาเรียกว่าอะไรธุรกิจรูปแบบหนึ่งเอามาใช้กับองค์กรของเรานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอว่านะวันนี้เนี่ยเมื่อเช้าท่านพี่ปัญญาถามผมถามนึงว่าคน คนที่เดินออกจากเราไป ทำยังไงจะกลับเข้ามานะฮะมันยากยิ่งกว่าคนเหมือนกับคนที่เราแต่งงานแล้วก็หย่าออกไปใช่ไหมจะให้กลับมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้อง ให้ความรักให้ความเขาเรียก take care special take care มากกว่าปกติ เราก็มีนะเคสของอาซูก็ดีที่ออกไปเคสของอาลีที่มีปัญหาก็ดีพี่ปยาบอกจะทำยังไงผมบอกก็ต้องใช้ความรักนะความเอื้ออาทรความห่วงใยความเสียสละความมีน้ำใจเปิดโอกาสให้กับเขาวันนี้เนี่ยเขาเดินไปก่อนเราทำก็เห็นว่าเฮ้ยเราพยายามทำทุกอย่างนะไม่ใช่ว่าสิ่งที่เขามีปัญหาแล้วเราไม่แก้ไข อีกหน่อยคนนู้นคนนี้ก็ออกไปเรื่อยๆเราเอา lesson มา learn เขาเรียกว่า lesson to learn เอาเรียนรู้บนความผิดพลาดมาแล้วก็มาค่อยๆแก้แล้วก็บอกเฮ้ยสิ่งที่เป็นปัญหาของคุณนะวันนี้เนี่ยฮะเราแก้ไขแล้วแล้วก็พร้อมที่จะรับคุณกลับเข้ามาอันนี้ผมว่ามันจะเป็นความสวยงามสำหรับองค์กรที่ทำงานให้กับสังคมนะครับอันนี้ก็ผมอาจจะพูดไม่เก่งเหมือนพี่อดัมนะแต่ว่าพูดในความรู้สึกว่า นะในสิ่งที่ในสิ่งที่เราควรจะต้องมองตัวเราเองแล้วเฮ้ยเราผิดอะไรบ้างนะเราดีตั้งหลายๆอย่างนะเราให้อะไรกับสังคมตั้งเยอะแยะนะแต่ว่าเฮ้ยทำยังไงเราจะปรับปรุงตัวเราแล้วก็ค่อยๆปรับปรุงมาคนเก่งนะเยอะนะก็มา ช่วยคนที่เก่งน้อยหน่อยนะแล้วก็มาค่อยๆประคองกันแล้วก็เดินไปสู่เป้าหมายด้วยกันครับวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์